คลิปนี้นะคะจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสมองค่ะ อย่างแรกนะคะ lobes of the brain หรือว่ากลีบของสมองนะคะ จะมีทั้งหมด 4 lobe ค่ะ lobe แรกนะคะคือ frontal lobe จะควบคุมการคิด การวางแผน การตัดสินใจ และพฤติกรรม ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย หรือว่า motor function นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพและอารมณ์ด้วยค่ะ ต่อมาตรงบริเวณสีเหลืองนะคะ เรียกว่า parietal lobe ค่ะ จะรับความรู้สึกจากร่างกาย เช่น สัมผัส อุณหภูมิ ความเจ็บปวด ประมวลผลข้อมูลทางการรับรู้ เช่น การแปลความหมายของแผนที่หรือรูปภาพค่ะ บริเวณสีชมพูนะคะ เรียกว่า temporal lobe ค่ะ จะรับและประมวลผลเสียงและภาษา เกี่ยวข้องกับความจำระยะยาว เกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกบางประเภทด้วยค่ะ ต่อมาบริเวณสีฟ้านะคะ เรียกว่า occipital lobe ค่ะ จะเป็นศูนย์กลางการมองเห็น วิเคราะห์และตีความข้อมูลจากสายตาค่ะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับ brain stem หรือที่เรียกว่าก้านสมองกันค่ะ ส่วนแรกของ brain stem นะคะ เรียกว่า midbrain ค่ะ จะควบคุมการเคลื่อนไหวของตา การตอบสนองต่อเสียงและแสง แล้วก็เป็นทางผ่านของข้อมูลประสาทบางส่วนด้วยค่ะ ต่อมาบริเวณที่ปลายลูกศรชี้นะคะ เรียกว่า pons ค่ะ จะควบคุมการหายใจ เชื่อมข้อมูลระหว่างสมองใหญ่กับสมองน้อยค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ เรียกว่า medulla oblongata ค่ะ จะควบคุมการทำงานอัตโนมัติที่สำคัญนะคะ เช่น การเต้นของหัวใจ การหายใจ แล้วก็ความดันโลหิตค่ะ ต่อมาเรามารู้จักกับ cranial nerves หรือว่าเส้นประสาทสมองกันนะคะ มีทั้งหมด 12 คู่ค่ะ คู่แรกนะคะคือ olfactory nerve ค่ะ จะทำหน้าที่รับกลิ่นจากโพรงจมูก ส่งสัญญาณกลิ่นไปยังสมองส่วน olfactory bulb ใช้ในการแยกแยะกลิ่นต่างๆ เช่น หอมหรือเหม็นค่ะ คู่ต่อมานะคะ Optic Nerve ค่ะ จะรับภาพจากจอประสาทตาหรือเรตินานั่นเอง แล้วก็ส่งสัญญาณภาพไปยังสมองส่วน Occipital Lobe เพื่อแปลผลค่ะ สำคัญต่อการมองเห็น การรับรู้แสง สี แล้วก็รูปร่างค่ะ Oculomotor Nerve นะคะ จะทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อตาสี่มัด ควบคุมการเปิดเปลือกตาบน ควบคุมรูม่านตาให้ขยายแล้วก็หดค่ะ ปรับเลนส์ตาเพื่อโฟกัสใกล้ไกลด้วยค่ะ ต่อมานะคะ Trochlear Nerve ค่ะ จะทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อตา Superior Oblique ทำให้ตามองลงล่างแล้วก็เฉียงเข้าในค่ะ ช่วยให้การมองเห็นในแนวเฉียงราบรื่นขึ้นค่ะ Trigeminal Nerve นะคะ จะใหญ่ที่สุดใน Cranial Nerve แล้วค่ะ รับความรู้สึกจากใบหน้า หนังศีรษะ ช่องปาก จมูก ฟัน ควบคุมกล้ามเนื้อสำหรับการเคี้ยวค่ะ Abducens Nerve นะคะ จะทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อตา lateral rectus ทำให้ตามองออกด้านข้างค่ะ ช่วยในการมองซ้ายขวาได้สมดุลขึ้นค่ะ Facial Nerve นะคะ จะควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้า รับรสจากลิ้นส่วนหน้า 2 ใน 3 ควบคุมต่อมน้ำลายและน้ำตา ส่งผลต่ออารมณ์ผ่านสีหน้า เช่น ยิ้ม เศร้าค่ะ ต่อมานะคะ Vestibulocochlear Nerve นะคะ มี 2 ส่วนค่ะ Cochlea นะคะ จะรับสัญญาณเสียงจากหูชั้นใน Vestibular นะคะ จะรับสัญญาณเกี่ยวกับการทรงตัว แล้วก็สมดุลค่ะ ส่งสัญญาณไปยังสมองเพื่อแปลผลการได้ยินและการเคลื่อนไหวของศีรษะค่ะ Glossopharyngeal Nerve นะคะ จะรับรสจากลิ้นส่วนหลัง 1 ใน 3 ควบคุมกล้ามเนื้อการกลืน ควบคุมต่อมน้ำลาย รับความรู้สึกจากคอหอยและบางส่วนของหูชั้นกลาง ตรวจจับความดันโลหิตค่ะ Vagus Nerve นะคะ เป็นเส้นประสาทที่ยาวที่สุดใน Cranial Nerve ค่ะ จะควบคุมอวัยวะภายใน เช่น หัวใจ ปอด กระเพาะ ลำไส้ ช่วยควบคุมการกลืน การเปล่งเสียง รับความรู้สึกจากอวัยวะภายใน หู และลำคอค่ะ มีผลต่อระบบประสาทพาราซิมพาเทติกค่ะ เวลาพักผ่อนซ่อมแซมค่ะ ต่อมา Accessory Nerve นะคะ จะควบคุมกล้ามเนื้อคอและไหล่ค่ะ ช่วยในการหันศีรษะแล้วก็ยกไหล่ค่ะ คู่สุดท้ายนะคะคือ hypoglossal nerve ค่ะ จะควบคุมกล้ามเนื้อลิ้นทั้งหมดสำคัญต่อการพูด เคี้ยว แล้วก็กลืนค่ะ ถ้าผิดปกตินะคะจะทำให้ลิ้นเบี้ยว พูดไม่ชัด กลืนลำบากค่ะ